ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็สิไปตามความฝันของป้าปีนะคะ ป้าปีซื้อเลขไว้นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วฝันว่าได้เห็ดเต็มตะกร้าได้ปลาเต็มเลยนะคะปลามีแต่ตัวใหญ่เห็ดก็เต็มตะกร้านะคะ เพิ่นว่าฝันดีคิดว่าเลขซื้อไว้มีเลขอยู่สองคู่นะคะ คิดว่าจะเข้าในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้านี่นะคะ เป็นตัวใดที่ซื้อไว้ไปชมนำกันเลยค่ะเบิ่งเห็ดกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยนะคะป้าดป้าเก็บกับผู้ใดนี่
คนเดียวค่ะ
ป้าดแล้วลุงเด้
นอนอยู่นี่เห็นมันแบบอัดโอ้
เอาลุงบ่ไปเก็บเห็ดซอยติ
บ่เล่าเฮ็ดงานเล่า
อื
บ่ไหวเดียวดอก
มโอ้ยถ่ายลงกับย่านนะ <laughs> ย่านพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่กรุงเทพกรุงไทยเห็นแล้วก็สิว่าอยากนำนะคะมีแต่ดอกงามๆอันนี้ก็เห็ดตะไคร้เด้อค่ะเด้อเนี่ยเห็ดตะไคร้อันนี้ก็เห็ดร่วมเห็ดเห็ดเห็ดแดงเห็ดทานเห็ดเห็ดหนางัวนะคะส่วนมากจะเป็นเห็ดร่วมลายนะคะป้าเพิ่นไปเก็บเห็ดนนทิยาโทรมาถามแนวทางเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่อันอยู่ในป่าเห็ดนะคะก็เลยบอกเพิ่นเก็บเห็ดมาเพื่อให้นะคะเพิ่นก็เลยเก็บมาให้นะคะป้าดงามค่ะงามแน่เก็บมาใหม่ๆนะคะเด้อบ่ได้ไปซื้ออยู่กลางตลาดนะคะอยู่ตลาดบ่ได้ไปนะคะสิถามเลขได้บัดเนี่ยปะที่นี่ฝนมืดมาหนูก็เลยแม่สิไปหาป้าบ่ไปดีพอดีป้าโทรมาว่ามาเอาเห็ดก็เลยลุกนะ
เห็นเสียมาตอนค่ำก็ยันเฮ็ดมันอันนั่นแหม
เห็ดบาน
เออยันมันบานก็เลยว่าโอ้
ถ้าบานแล้วล้างยากเนาะ
โทรมาเอาเล่ามาเอากันนะฝนตกให้เล่าขี่รถเก๋งมาลงให้บางสิ
เห็ดเห็ดหลายทั้งเนาะทั้งดอกจูมเนาะคนหลายบางคนไปเก็บ
หลายมื้อนี้หลายๆอันแต่ว่า
บ่เต็มโคกอยู่บ่
แต่ว่ามื้อเช้านี่คนบ่หลายแต่ว่าอั่นช่วงสวยช่วงข่อยมาตะวัดแม่นบ่
บ่ จ้า
บัดนี้คนก็เลยลังไป แล้วเขาก็ได้หลายเอาล่ะคนลังไปติ่มมันข่อยก็เลยออกมา
อื ม อืมมื้อเช้านี่ไปวัด
อืมแล้วก็หมู่บาวีนล่ะ
วันพระพากันไปเฮ็ดบุญก็ไปเฮ็ดบุญ
อืม บาวีก็ได้เต็มบาวีก็ได้เครื่องตาอยู่
พอไปเฮ็ดบุญมาแล้วเขาเจ้าก็ลังไปเก็บเห็ดได้บ้านนั้นก็ได้แต่ว่าอันนี้บ่ไปนำเพิ่นมีแต่เฮ็ดอันนี้แหละหาแต่แนวทางสิไปหาเห็ดใส่เนาะมีแต่ซื้อกิน
อืมแม่นหลาย
ป้าถือเก็ดงวดซ้อนงวดที่ผ่านมางวดที่แปดบ่เข้ามันบ่ค่ะ
จ้ารถ
รุด <laughs> บ่เป็นหยังเลขก็มีเข้ามีรุดบัดนี้เศร้าเว้าเรื่องเห็ดเด้อบัดนี้สิถามเลขวันนี้ฝันไปเว้าให้ฟังนำ
ฝันแล้วค่ะ
ฝันว่าจังไดเอาเอาเว้าเว้าเว้า
ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดนี่แหละจ้า
เอาแม่ไปเก็บเห็ดคิดน้ำเห็ดฝันน้ำเห็ดพี่น้องเอาฝันว่าจังได
เออฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดก็ได้เห็ดหลายหลาย
เอา
บัดนี้อั่นเก็บเห็ดมาแล้วพันมาพ้อป่าป่าป่าพันป่าอยู่อั่นอยู่งั้นหน้า
ค่ะ
ป่าก็หลายพ่อป่าบัดนี้ก็เลยเอาทั้งป่าทั้งเห็ด
เอา
อันโอ้ยหลายอีหลีปลากับเพชรนั่น
ปลาอีหยังปลาหยังปลาหยัง
ในความฝันนั่น ปลาปลาข้อปลาเข็งปลาดุกแม่
อืมมันเฮ็ดจังใดอยู่
มัน มันอยู่ในน้ำแม่มันก็เกี่ยวกันอยู่
อืม
ก็เลยว่าเอาปลาคือหลายแท้ก็เลยวาจั่งสิ
มันมาเล่นน้ำฝน
จ้ามันมาเล่นน้ำ ก็เลยเอาตาเห็ดว่างไว้ก็เลยไปเอาปลา
จ้า
แค่เสียวจังไดยังสิเอาเอาจังไดเอาบ่หมดปลานั่น
เอาคือฝันดีแท้ถามก่อน ฝันว่าได้ปลาได้เฮ็ดเต็มตาได้ปลาหลายๆนี่ได้เขียนเลขไว้บ่
จ้า เขาบ่เขียนแล้วจ้ะ
แต่ว่าซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว
โอ
ซื้อลอต้เตอรี่
เอาใจแล้ว ซื้อไว้แล้วเลยฝันว่าได้ทั้งเห็ดทั้งปลาป้าลอตเตอรี่อยู่ไสเอามาให้หนูเบิ่งนำแหน่
จ้า จ้า ลอตเตอรี่ก็อยู่ใน
เว้าบ่เว้าซื่อๆได้ถามหาหลักฐานได้บัดนี้
เออ ลอตเตอรี่ไว้
เพราะว่าป้าแล้วเป็นคนตรงไปตรงมาบ่ตัวนะคะเป็นป้าปีเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องของนนทิยานะคะ เป็นญาติทางพอนะคะ เพิ่นโทรให้นนทิยามาเอาเฮ็ดแต่ว่าเพิ่นถือเลขเก็ดงวดซ้อนนะคะถือเลขเก็ดงวดซ้อนงวดที่ผ่านมาบ่เข้านะคะหลุดเลขก็มีเข้ามีหลุดบ่เป็นหยังค่ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีนะคะก็เลยฟ้าวมาหาเพิ่นมาเอาเฮ็ดนำนะคะก็มาเอาแนวทางนำนะคะตอนนี้เพิ่นกำลังไปเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งนะคะว่าจะเป็นตัวใดเพิ่นซื้อไว้เลขสองคู่ นะคะเดี๋ยวจะเบิ่งลอตเตอรี่นำป้าเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
สองใบใบหนึ่งบ่ได้เอาลงมานำหาเจ็ดด้วยกันล่ะตัวเดียวกันอืม
บ่
อันนี้เลขอันห้อยใต้กินเลย
อืม เห็นเด้อค่ะเด้อลอตเตอรี่เพิ่นนะคะเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดเจ็ดสี่สองหนึ่งเจ็ดสี่นะคะ นะคะป้าแล้วซื้อไว้มีมีเลขแค่สองคู่นี่มันบ่ค่ะ
จ้า
ซื้อไว้แต่มื้อใดนี่
ซื้อไว้แต่วันที่สิบแปดนี่จ้ะ
ป้าซื้อแต่ต้องงวด
จ้า
เอาแสดงว่าป้าได้เลขต้องงวดตัวนี่
จ้า
เอาเลขงวดนี้มีเจ็ดบ่ป้าปี
คิดว่าเจ็ดมา
บ่ อืม นั่นแหละค่ะเลขเพิ่นซื้อไว้นะคะเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นฝันว่าได้ได้เฮ็ดเต็มตาได้ปลาปลาได้หลายบ่ปลา
ได้หลายป่าก็ได้หลาย
อืม
หาเจ็ดสองมาได้
ปลาเอาเลขดังเจ็ดสองบ่ได้ดอกตัวใหญ่ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆบ่
ขนาดมีแต่ตัวใหญ่ขนาดตองวดนี่เนี่ยยังบ่ได้อยู่ ขนาดลอตเตอรี่หาเจ็ดก็เหลือสองใบถ้าสิไปเอาจักหาหกใบมันบ่ได้มันได้ซ้ำเนี่ย
อืม ที่ว่าหลักร้อยนี่ป้าบ่ได้จำกัดมันทั้งมากสิแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าความเป็นจริงนี่สิเอาสิเอาแตหาเจ็ด
หาเจ็ด
กับเจ็ดสี่ที่ว่าหลักร้อยบ่ได้จำกัดนะคะ
จ้าก็
ลอตเตอรี่อยู่นี่มีสามใบแล้วค่ะเด้อ
ก็จะไปซื้อหกเจ็ดเพิ่มเท่านั้นแหละจ้า
นะคะเพิ่นซื้อไว้ตั้งแต่วันที่สิบแปดนะคะซื้อไว้ตั้งแต่ต้องงวดซื้อแล้วก็ฝันว่าได้เฮ็ดเต็มตาได้ปลาได้ปลาหลายเป็นบ่ป้า
จ้า
นะคะมีหาเจ็ดสองใบ เป็นหาเจ็ดสองใบแล้วก็เจ็ดสี่นะคะ นะคะ เขียนเอาก่อนมันสิลืมห้าเจ็ด
มาอันนั้นล่ะได้สามใบใบหนึ่งบ่ได้แนบเลยจ้ะ
บอก
ได้เจ็ดสี่ใบหนึ่ง
อันนั้นห้าเจ็ดกับเจ็ดสี่นี่ป้ามักตัวใดแห้ง
มักหาเจ็ดจ้ะ
แรกที่แรกป้าว่าป้าได้ตั้งแต่ต้องงวดมันบ่หาเจ็ดได้ตั้งแต่วันที่สิบแปด
จ้า จ้า
เราก็มาซื้อแล้วมาฝันว่าได้ปลาได้เฮ็ดอีก
จ้าซื้อแล้วเลยฝันว่าได้ปลากับเห็ดจ้ะ
ก็มาย้ำอีกกันบ่เลยมั่นใจหาเจ็ดแห้ง
จ้าก็ ก็เลยมั่นใจหาเจ็ด
เน้นหาเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ คันเพิ่นมาขายอีกเสียวอีกว่านี่ลอตเตอรี่
เอา
<laughs> ผู้ใดมีเลขหาเจ็ดเอามาให้ป้าปีนะเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาอีกอยู่ <laughs> ได้ยินบ่ค่ะผู้ใดคนขายลอตเตอรี่เอามาให้ป้าเพิ่นแน่อยู่บ้านหนองแว้งดงนะคะ เพิ่นว่าคนมาขายอีกก็สิเอาอีกนะคะหาเจ็ดซื้อบ่อิ่มมันบ่
แม่น
ซื้อ
ไอ้อันโมลอตเตอรี่มาหาอยู่บ้านบ่มีหาเจ็ดนั่นว่าจะเอาจักสี่ใบยังบ่มี
อืม ตัวเน้นตัวเน้นเลยคือหาเจ็ดหางเดียว
จ้า
ความคิดป้าว่าป้าว่าเลขตัวนี้มันสิเป็นบนหรือล่าง
ก็จักสิเป็นบนเป็นล่างก็ซื้อบนซื้อล่างละจ้ะ
ส่วนโต แต่ว่าให้ซื้อคันผู้ใดอยากตามป้าก็คือซื้อกลับน้ำมันบ่
จ้าบนล่างละจ้ะ
ซื้อบนไปบนล่างกลับน้ำ
จ้ะ สิเพิ่มตั้งหกเจ็ดเท่านั้นละจ้ะเพิ่มโตเพิ่มมันเพราะว่า
อืมเพิ่มหกเจ็ด
จ้ะ
กันโตกันมันบ่
จ้ะ
เอากันหกเจ็ด กันหกเจ็ด ไปกลับบนล่าง
เลขหกกับเลขเก้ามันโตเดียวกันเนาะจ้ะ
อืม ไปกลับบนล่าง อุ้ยขันแม่หนูฝันคือป่าที่หนูถือเลขหลายด้วยนี่ฝันว่ามีแนวใดจังซี่
ถ้างั้นซื้อหลายอยู่ อันนี้ พ่อใหญ่อยู่เฮียนบ่ฝันว่าอั่นมีแต่โรงทานมันก็เลย <laughs> มันเลยบ่ถือคนมา
ได้บ่ถือ <laughs> ฝากไว้ฝากไว้เอางวดว่าหันฝากไว้งวดนี้สิถอนขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม จ้า
เลขปาปีก็มีหาเจ็ดกับ เจ็ดสี่นะคะ หาเจ็ดกับเจ็ดสี่โตเน้นของเพิ่นน่ะคือหาเจ็ดนะคะโตหกเจ็ดนี่เป็นโตกันนะคะเพิ่นบอกว่าให้ไปกลับบนล่างนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะป้าแล้วบอกว่าไปกลับบนล่างนำเด้อค่ะเด้อโตเน้นจริงๆคือหาเจ็ดเพิ่นมักแห้งนะคะสำหรับผู้ใดขายลอตเตอรี่ได้ยินแล้วก็เบิ่งในคลิปแล้วก็มาขายให้ป้าเพิ่นเด้อเพิ่นว่ามีเท่าไหร่เอาหมดนะคะหาเจ็ดนะคะ เพิ่นมั่นใจแห้งนะคะนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางของป้าปีนะคะถูกมาแล้วเจ็ดงวดซ้อนนะคะงวดที่แปดคืองวดที่ผ่านมารุดนะคะ รุดก็คือรุดเข่าก็คือเข่าเว้าตรงไปตรงมานะคะงวดที่ผ่านมานนทิยากับปล่อยคลิปลงคลิปของป้าบ่เข่านะคะงวดที่แปดบ่เข่ารุดแต่ว่าถือเจ็ดงวดซ้อนนะคะ งวดนี้งวดที่เก้าก็ขอให้ป้าถูกป้าโชคดีแล้วค่ะเด้อที่
จ้า
ขอบคุณป้าหลายๆนะคะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็
จ้า
คลิปเลขแนวทางของป้าปีเน้นที่หาเจ็ดนะคะให้หาเจ็ดกับเจ็ดสี่โตหกหกเจ็ดนี่เป็นโตกันนะคะเน้นที่ห้าเจ็ดนะคะให้ป้าโชคดีนะคะถูกรางวัลใหญ่นะคะโชคโชคมันมันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังก็เว้าใหม่กันนะว่า
ปลามันเล่นน้ำมันขึ้นมาอันมาตะเก็บเห็ดพอดี
อ๋อ อันน้ำฝนตกน้ำไหลลงบ่
เพราะว่าปลาอยู่งานหน้านี่ล่ะปลาอยู่งานหน้าอันมาตะเก็บเห็ดเลยไปเห็น
อืม
เห็นนี้ในปลาเขา
อืม
ปลานี่ก็เลยปรุงกับตาเห็ดไว้
จ้า
ปลานี่ก็เลยว่าเอาปลากันนะก็เลยวางสิเห็ดก็ได้หลายแล้ว มันสิเอาปลามันก็เลยตะคองก็เลยไปเอาปลา ว่ามีหมองใส่ดอกปลานั่นเอาเสียตะคองส้นเอา
ป้า <laughs> ข้อยก็มาเงิดเจ้าหลายแท้เนาะ
อันเอา
เอาเสียโซนเอาปลา
อืมอันเพราะว่าเห็ดมันก็เต็มตาแหมมานี่แม่
อืมในฝันในฝันนั่นเนาะ
อันนี่ฝันมานี่ปลาที่ใส่ใส่เนาะเนาะบัดนี้คือที่หากนี่บัดนี้ก็เลยคือพ่อเสียกินยาวตะของใส่ไปเก็บเห็ดนี่
อืม
ก็เลยมามัดมัดมัดก็เลยมาเอาอันงุ้มปลาใส่อันเออใส่เสียเหรอื
อ ม
ได้บักหลายเนาะงุ้มเอาใส่เสีย
ปลาโตโตใหญ่บ่ป้า
โตใหญ่อยู่
ป้าฝันดีให้เนาะ
อืม
อู้
ก็ซื้อแล้วดิก็ซื้อหาเจ็ดมาแล้วดิกับเจ็ดสี่มาแล้วดิ
โอ้
มาฝัน
ซื้อมาแล้วมาฝันอีกเลยมั่นใจว่าห้าเจ็ด
เมียนตะกอนก็เลยว่าเสียเอาตัวนี้ล่ะเพราะว่ามักคู่นี่
อืม ซื้อเลขมากก็มาฝันว่าได้ปลาได้เฮ็ดนี่
เมียนซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็มาฝันเลย
อืม
ซื้อลอตเตอรี่เมื่อนั้นไปไปอัน
โอ้ย
หวยเมฆวันที่สิบแปด อันก็เลยอันไปพ่อลอตเตอรี่ไปหาตั้งใจสิไปซื้อลอตเตอรี่น้ำนี่แหละ หาใส่ก็บ่ได้เลยมาพออยู่หน้าธกสสองใบ
ได้ได้จ้อย
ได้นอกนั้นมีแต่เจ็ดหาเจ็ดหาก็เหลือหลายใบอยู่
อืม อืม
อันนี้เจ้าของก็เลยว่าเจ็ดหาบ่เอาดอกอันเพราะว่ามักหาเจ็ดจังนั้นก็มาหาเจ็ดอยู่แล้วว่าซั่น
อืม
บัดนี้ ก็เลยตัดสินใจเอาคันมันมีหลายกว่านี้ก็สิเอาอยู่จักเจ็ดแปดใบอยู่มันบ่มีมันมีส่ำนี้
มี